พริกกระเทียมหอมแดง จี่กระทะหอมๆพี่น้อง ตำให้ละเอียดครับ เนื้อปลาทูครับ แกะไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลาทูสองตัวเด้อลงไปเลย ตำให้ละเอียดคือกัน เนื้อปลาทูละเอียดแล้วครับ ใส่บักเขือเปราะต้มลงไปพี่น้อง ยั่วอีกครั้ง ปรุงรสด้วยผงนัวครับ น้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาร้า นี่เลยครับ มื้อนี้ที่เด็ดสำคัญเลย แมงดาพี่น้อง นี่ หัวเชื้อแมงดาครับ หยอดแค่นิดหน่อยก็หอมทั่วบ้านทั่วเมือง สองสามหยดพอพี่น้อง ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง สะระแหน่ลงไป ยั่ว โอ้ยโอ้ย พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมแล้ว ซุปบักเขือใส่ป่นปลาทู สิว่าซุปบักเขือกะเลยกะบ่แม่นพี่น้อง ปลาทูหลายคัก สองตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ออปชั่นเสริมของเฮามื้อนี้พี่น้อง ซีกโครงหมูย่าง แซ่บๆเลย สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นซุปบักเขือเด้อพี่น้องเด้อ ซุปบักเขือใส่ป่นปลาทู กับนี่เลยครับ ที่เด็ด ซีกโครงหมูย่างพี่น้องเอ้ย รับรองได้แซ่บๆเลยมื้อนี้ ผักแกล้มผักกับหลายๆ เอาพี่น้อง ก่อนไปก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกัน เบิ่งคลิปแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว ว้าว ฮ้อนๆเลย ข้าวเหนียวเรา เต็มกล่องพอหล่อพี่น้องเอ้ย มาครับมา บ่มีซ้อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ คำคุยๆเลย ซุปบักเขือ คำใหญ่ๆ ได้ความมันความนัว ของปลาทู ปลาร้า มะเขือก็อีกออกรสชาติหวานๆแน่พี่น้อง ครับ น้ำข้าวแช่ ซีกโครงหมูย่างพี่น้อง อื้อหือ สีกได้เสย ชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ร่อนออกจากกระดูกเลย มันสิบ่อิ่มซี่โครงก่อนติพี่น้อง จัดการซุปบักเขือก่อนพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ โอ้ แซ่บพี่น้อง ของชอบเลยเนี่ยบักเขือ ซุปบักเขือ หมักแล้วเอาไปนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง ซี่โครง หมักดีๆ แล้วเอาไปนึ่งให้มันสีสุกๆ เปื่อยๆ จักหน่อยค่อยเอามาย่างพี่น้อง กินง่ายเลยบัดนี้ พริกกระเทียมหอมแดงเอาไปจี้กระทะ ให้มันหอมก่อนพี่น้อง เรามาตำใส่ปลาทู บักเขือต้มลงไปตำ ผงชูรส น้ำปลา ปลาร้า จบ สะระแหน่ มะเขือบ่ค่อยงามพี่น้อง เขาเก็บมันโดนแล้วในมันนั่น ในมันดำ ชิ้นใหญ่ครับ ซีกโครง โอ้แซ่บคักจวดคักพี่น้องเอ้ย โดนๆได้กินเที่ย ซุปบักเขือนี่ ว่าแล้วพี่น้องมันสิอิ่มญ้อนซี่โครง โอ้ คือสิได้เป็นข้าวเที่ยงมื้ออื่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานมีข้าวกินเที่ยงพอดีกับข้าว เอาพี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับการรับชมครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ chanchaonchim แหน่ คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันพี่น้องเอ้ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้พี่น้อง มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย